อะไร กินข้าวกินก็กินสิลูก ไปกินกับ พ่อต้อมไป
ใจดีไหมพี่เป็นใจดี ถ้าเป็นเด็กดีพี่เป็นก็ใจดี
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาถึงงานแล้วนะคะ อยู่งานส่วนโตพี่น้องคะบ้านเพื่อนหลังใหญ่ใหญ่สะอ่อนพื้นที่กับกว้างนะคะ อยู่วันนี้เรามีงานอยู่ที่จังหวัดอุดรนะคะ เสร็จจากนี้พรุ่งนี้เราก็จะไปปาจีนต่อพี่น้องคะมื้อนี้เจ้าภาพก็ใจดี จัดโต๊ะจีนให้ทีมงานนะคะ ทีมงานก็กำลังพากันกินข้าวยาวๆพี่น้องคะ พาไปดูทีมงานกินข้าวกันนะคะ
มาเด้อแม่กินข้าว
โอ้ยแม่
ร้อนๆเลย
แสน ป้ากับอันนันเดะ
ตากับแอันฮอต
กับฮอต
ของเรา ไปกินตำหุ่งครับ ก้อยของให้ไปบังหัน
สดหอนๆแน่นอนนี่เนาะ
ของหวานลูกนะ
เป็ดนะฮะ
แม่จะกินอยู่แม่จะกินของหวาน
จัดที่ละแม่
แนวอื่นมาเอาดอก เพิ่มเบาหวานให้เจ้าของ เอาไปตรงนี้
ช่องเด็ด
น้องเพลงก็กินข้าวอยู่
อุดรมักหนาวค่ะ
หนาวอ่ะ เย็นแบบนี้
ตลอดเลยอุดรเนาะ
เอามาให้แม่หน่อยนะ เดี๋ยวกลับมาเอาถ่ายคลิปก่อน ยืนกินรอด
ไอไอกำลังกิน ตัวเศร้า
ข้าวมันสายบูอยู่แล้ว ยืนกินเลย
โอ้ยหนัก
มากินโต๊ะนี้ค่ะ ไปห้างไปกินโต๊ะนั้นห้าง
อยากยังอยากไปห้องหวาน อ่างมันเอื่นเฮา
ถ้วยนะห้องแม่เดี๋ยวเอาไหมแม่หน่อย
อะไรคืออะไร
ของหวาน เอาไว้น้ำบักอ้วนล่ะเดี๋ยวไทยแล้วสิมาเอา
พี่บังไฟนะคะ
แดนเซอร์มากิน
คำพรหอดระบอกคำพร
มากินข้าวเด้อ
คำพรหอดระบอเป็นไง รถเป็นไหนก็
อ่าใครรับซื้อ
ฮะ
รถบ่ได้ครับบ่ได้
เอามาจากไหนบัตร
มารถครับแม่รถรถบัสครับ
เอาเธอมาเธอลงหันเธอมั่งได้บ้าง
อะไรครับ
เธอเริ่มขับเกียนแก้วเหรอเธอมาจังไดมื้อเช้า
พ่อกับคอยอันอัน เขาเอิ้นว่ายังไงคอยตูดมา
เอารถบ้านอยู่น้ำเงินบอก
แมน
ต้องค่อยขี่มา
อัน รถมันเป็นท่อท่อน้ำตันไหมครับ ถ้าขี่เร็วเนี่ยมันมันระบายน้ำบ่ทัน
เออก็เลยเป็นสุนีบอก
แมนครับ
บัตรนี่เนี่ยเขาจะแก้ไม่วัน
แมนครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ต้องทีท่าทางดี
ไอ้ตาคือดูว่า
เฮ้ยอย่าขวมตัวที่ล่ะ โว้ยว่ายหยัง
ต้นนี้มันมีเป็ดด้วย นี่ไม่อยากเป็ด จะไม่อยากไก่บอกเอ้าของหวาน
แม่กินหรือยัง
อะไรกินข้าวกินก็กินสิลูก ไปกินกับพ่อต้อมไป
นมแม่สามารถเป็นหมอนให้แกมได้
ไปกินกับป้ายาวไป กินกับป้ายาวไป
ว่าอย่าปอน
นมแม่สามารถเป็นหมอนได้
มันถ่วงนมจัดเด่นนมภูเก็ต
เอาไหมตักเอาเลยตักเอาเลยลูก
ครับ
กับอุ้ม
แต่ว่าลูก
นี่มันปากเยอะมันจะเห็นของ
โม่ว่าแต่กินไปหมดไปแล้วหมดเลยเห็นไหม
กินไหม จะตักไปไว้เพราะว่ายังไม่
เป็นลมล่ะเจ็บเป็นซีเรียสเลย
เอียง
ไปห้องน้ำก็ไป
มาแล้วผมกินยังว่าคอยแม่ของไหลหมู
มากิน
คอยแม่ของไหลของไหล
สี่ทุ่มเจอเลยมอง เป็นพอดีสี่ทุ่มสี่ทุ่มพอดี
เอาเหรอ
สี่ทุ่มน่าจะพอดี
กินกับเป็นไงดิ
มาลงมากินมัน
กุ้งเลย กุ้งเลย
ไปยัง
มันยังอยู่หมดหรือวะ หมดแล้ว
เอาหลวงพี่มันบ่สันเขาแรงบ่
จักหน่อยค่ะพอแต่งหน้าอยู่จักหน่อยจะขึ้นฉาก
บ้านหลวงพี่มันบ่สันเขาแรง
เพราะฉันยังได้ไปซื้อปลาหมึกมาหาใหม่
บ่
มันไปพอกันอยู่ร้านปลาหมึก
เอามาตั้งไว้ซื้อแม่กินเบิดล่ะ
โอ้ย
แบบเต็มคำ
แม่นครับ
ผู้ใด คือสิว่าคิงคอง
แม่บอกไม่มีรถ
เพิ่นกินของหวานแหมกินของหวาน กินข้าวแล้วแล้วบางแลงน่ะก็ไปซื้ออันนั้นเดะ บางแลงน่ะก็ไปซื้ออั่น ไปซื้อตำบักหุ่ง
บ่ทันได้กินข้าวครับก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกย่างกินสามศาสตร์ล่ะ
ตำบัก เออเพิ่นว่า อั่น ข้อยได้ยินว่าลดความอ้วนอยู่นี่จักเท่าใดนะ แม่ลดความอ้วน <laughs> คิดฮอดแรงครับ
ไม่ได้ห่างกันเลย ไม่ได้ห่างกันเลยแบบว่า คิดถึง
ดังแดง
ไม่
คอปเตอร์ไปไหนลูก
เตอร์ทำอะไรอยู่
คอปเตอร์ ตรงนี้ มากินข้าวไหม ฮะ คอปเตอร์มากินข้าวไหมลูก เอาอีเม่ก็กินของหวานแล้วตัวนั้นก็มากินของข้าวใหม่ ของหวานกินไม่ได้
ตัดออกนะ
ตัดอะไรหรอ อะไรหนูทำอะไร
ตัดตอนนี้
พี่เพลงใจดีไหมพี่เพลง
ใจดี
ถ้าเป็นเด็กดีพี่เพลงก็ใจดี
เดี๋ยวมึงเจอกู
เอาพี่ฮอตอยู่ไหนอะแม่
ได้ อ๋อ ก็กินของหวาน
ไหน
ของหวานแล้วก็นี่แล้วก็ของหวานอีกไหม
ก็กินของหวานเนี่ยพวกไข่เรากินรสก็อยาก
ข้างหลังข้างหลัง
อ่ะค่ะต้มยำไหม
ใจฮอต
ตำนานเมื่อคืน
หน้าเป็นตะหัวแห้ง
จะได้ถ่ายคลิปกับลูกอยู่นะคะ
ทำไมมันไม่น้ำเปล่า
ไม่รู้ดิ
มากำลังกินข้าวยาวๆพี่น้องขอบคุณเจ้าภาพนะคะ